สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเวียนมาเป็นธรรมเนียมบรรจบพร้อมกับการเปิดศักราชใหม่นะคะ ก็คือการตรวจสอบโชคชะตาแล้วก็ปีชงสำหรับปี 2565 นี้ค่ะ เป็นปีชงของปีนักษัตรไหน แล้วก็จะมีวิธีแก้ปีชงเสริมมงคลชีวิตกันอย่างไรบ้าง วันนี้มุกมาเล่าให้ฟังพร้อมๆกันค่ะคืองี้นะคะ ปีชงเนี่ยเป็นปีความเชื่อตามตำนานโหราศาสตร์จีนนะคะ นั่นก็คือหมายถึงเป็นปีแห่งการปะทะค่ะ ซึ่งคำว่าชงในภาษาจีนเนี่ยจะหมายถึงการปะทะใช่ไหมคะ ดังนั้นคำว่าปีชงค่ะ ก็คือปีที่ต้องอาจมีการปะทะเกิดขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามามากขึ้นค่ะ เราทั้งหลายเนี่ยจึงจะต้องมีการใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็เตรียมการรับมือเพื่อเพิ่มความระมัดระวังปีใหม่นี้ก็คือ 2565 นี้นะคะ ตรงกับปีนักษัตรนั่นก็คือปีขานค่ะ หรือว่าปีเสือทองนะคะ จะมีปีวอกเป็นเจ้าภาพชง 100% แล้วก็ชงรวบเนี่ยก็จะมีปีมะเสง ปีกุล แล้วก็ปีขานนะคะ โดยความเชื่อในเรื่องของปีชงค่ะ ก็จะเกี่ยวข้องกับองค์เทพไท่สวยหรือว่าเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตานะคะ แต่ว่าปีชงเนี่ยก็มีทั้งแบบดีชงดีแล้วอย่างที่เราเคยได้ยิน แล้วก็มันจะมีชงไม่ดีค่ะ แต่ว่าในแต่ละปีก็จะมีปีนักษัตรที่ชงตรงแล้วก็ชงร่วม ดังนั้นในทุกๆปีเนี่ยจึงมีการแก้ชง ซึ่งเป็นการไหว้ขอพรเทพเจ้า แล้วก็ให้ช่วยปัดเป่าความทุกข์ความโศกบรรเทาเคราะห์กรรมนั่นเองค่ะ ปีชงนะคะก็คือปีวอกเนี่ยปีวอกหรือใครที่เกิดในปีนักษัตรนี้นะคะ จะต้องมีการระมัดระวัง อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันกับตัวเองทางด้านบวกแล้วก็ด้านลบด้วย ซึ่งคนที่เกิดปีนักษัตรก็คือปีวอกเนี่ย โดยส่วนมากจะตรงกับปีพศ245 2475 2487 2499 2511 2523 2535 2547 แล้วก็ 2559 นะคะ ส่วนปีชงร่วมเนี่ยได้แก่ปีมะเสง ปีกุล แล้วก็ปีขาจะมีรายละเอียดก็คือปีเฮงก็คือปีมะเสงเนาะ จะเป็นปีนักษัตรที่จะได้รับผลกระทบในเรื่องของเคราะห์กรรม เป็นเคราะห์เป็นกรรมทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ก็จะได้แก่คนที่เกิดปี 2460 2472 2484 2496 2508 252 2520 2532 แล้วก็ 2544 รวมถึง 2556 นะคะ ปีผัว มุกไม่รู้อ่านถูกไหมคะ ปีฝัวเนาะ มันอ่านปีฝัว ปีฝัวเนี่ยก็คือจะเป็นปีกุลนะคะ ปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของสุขภาพ ได้แก่คนที่เกิดปีพศ 2466 2478 2490 2502 2514 2526 2538 2550 และ 2562 ค่ะ ปีคักก็คือปีขานนะคะ เป็นปีนักษัตรที่ชงกับตัวเอง อาจจะมีเรื่องที่เดือดเนื้อร้อนใจ มีอุปสรรคต่างๆเข้ามา ได้แก่คนที่เกิดปีพศ 2457 2469 2481 2493 2505 2517 2529 2541 253 แล้วก็ 2565 ค่ะ วิธีแก้ปีชงเนี่ยก็คือ 1 ไหว้เทพเจ้าไท่สวย ช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมนะคะ นิยมไปที่วัดมังกร หรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่เนาะเพื่อเป็นสิริมงคล เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 26 มกราไปจนถึงไม่เกินวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ 2 ค่ะ ไปทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ อย่างเช่น ไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนกปล่อยปลาบริจาคโลหิตก็ทำได้ค่ะ ข้อ 3 ค่ะก็คือไหว้พระ 9 วัดนะคะ เสริมมงคลให้กับชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นวัดมังกรกมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่ หรือว่าวัดมังกรเยาวราชอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราศรัทธาเนาะ วัดทิพวารีวิหาร หรือว่าวัดกำโลยี่ วัดโพแมนคุณาราม ศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้า ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราสบายใจนะคะ 4 เลยค่ะก็คือ เข้าวัดเนาะรดน้ำมนต์อะไรก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 เวลาตั้งแต่ 9:05 น.ไปจนถึง 10:45 น.รวมถึงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ค่ะ ข้อ 5 นะคะก็คือหลีกเลี่ยงไม่ควรไปร่วมงานศพหรือว่างานฝังศพตลอดปีนี้เลยค่ะ ในกรณีผู้ที่เกิดปีปะทะรุนแรงนะคะ อย่างเช่น 2487 2490 2499 2505 2511 2514 2523 2532 2547 ค่ะ โดยเฉพาะการเป็นเจ้าภาพงานศพนะคะถือว่าเป็นปีที่ปะทะเต็มกำลังเลย แนะนำวิธีแก้ปีชงของแต่ละปีนักษัตรเนี่ยก็คือปีวอกอยากจะให้ถือศีลกินมังสวิรัติปฏิบัติกรรมฐาน ปีมะเสงเนี่ยเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียน ปีกุลค่ะบริจาคน้ำดื่มทำบุญเกี่ยวกับน้ำได้หมดเลย ปีขาลเนี่ยไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยนกปล่อยปลาอะไรก็ได้นะคะทางนี้เนี่ยในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ ชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมากนะคะ ได้มาไหว้เจ้าแก้ปีชงแด่องค์ไท่สวยเอี้ยะเนาะหรือว่าเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา ที่วัดมังกรกมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่ถนนเจริญกรุง ซึ่งนอกจากการแก้ปีชงแล้วค่ะ ในการไหว้เจ้าเนาะก็ควรที่จะทำเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ ให้มีความสุขความเจริญปลอดโรคปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกคนที่ เข้ามาสิ่งดีๆเข้ามาในปีนี้ตลอดทั้งปีแล้วกันค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะมีการทำพิธีอะไรอย่างไรก็ตามแล้วค่ะ ก็ซินเจียยุอีซินนี่หัวใช้อ่างเปาตัวตัวไกด์ค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม